สาวขึ้นแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์
กลับมาที่ศึก M150 นะครับกับพลังกำปั้นสถานโลกครับบนเวทีนั้นเป็นคู่ที่3ครับระหว่างศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยกับนักมวยฟิลิปปินส์ครับคุณสัญชัย
วันนี้นะครับแชมป์โลกหนึ่งเดียวของไทยครับแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท WBC ครับศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยครับอุ่นหมัด ก่อนที่จะชกไฟบังคับนะครับในต้นเดือนพฤษภาคมกับคาร์ลอส คุยดาสครับวันนี้เจอกับโจเอลกวงนะครับ นักมวยดาวรุ่งของฟิลิปปินส์ครับ หน้าตานี่หล่อเหลาทีเดียว
จะสู้กันแค่6ยกนะครับคู่นี้กรรมการโด่งครับวรศักดิ์ภักดีคำจากการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่า8 ริ้วครับแล้วก็เป็นกรรมการจากวิกแอร์ราชดำเนินด้วยครับ
วันนี้มาดูนะครับแชมป์โลก ของเราครับศรีสะเกษ เป็นจอมน็อกเอาท์เลยวันนี้ คุณอมรินทร์พรประธานครับสอปูซันบอกเลย 3,000 บาทน็อกได้นะครับศรีสะเกษน็อกได้น็อกเลย
ยังไม่เห็นการ น็อกนะครับวันนี้นับนั้นมีแล้วครับแต่ว่าเป็นนวพลครับโดนนับไปในยกที่4แต่ว่าครบ8ยกก็ชั้นเชิงฝีมือนี่เหนือกว่าครับลูกนั้นโดนเต็มๆเลยครับซ้ายของนักมวยจากฟิลิปปินส์
ซ้ายเริ่มทำงานครับ ดูนะครับอ้าวแล้วครับศรีสะเกษวันนี้อ้าวโอ้ยโดนซ้ายไปเหมือนกันครับ
โอ้โหรูปร่างใหญ่โตเลยครับทางด้านฟิลิปปินส์ ยาวใหญ่กว่าเรานะครับคุณสารชัยต้องระวังนะครับ
ครับ เป็นมวยหน้าใหม่ด้วย ไม่เคยเดินทางมาชกเมืองไทยมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยแพ้น็อกใคร
วันนี้แต่ละลายแต่ละตัวนี่แรงแรงหนักๆทั้งนั้นครับฟิลิปปินส์ ไม่ใช่ฟิลิปปินส์10 ปีที่แล้วแล้วครับ
ครับ ศึกปีที่แล้วนี่มาหาที่เหมาะๆทิ้งตัวกันอย่างเดียว
ประเภทเสื่อผืนหมอนใบครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้มานี่ของจริงนะครับหลังจากที่แมนนี่ปาเกียวครับคือนักชกต้นแบบของพวกเขานะครับ แล้วก็เป็นแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ โอ้ยต้องระวังครับซ้ายหน้าศรีสะเกษครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นชัยภูมิได้ครับโดนซ้ายตบเข้าไปต้องระวังนะครับแรงมากครับอาวุธของนักมวยรายนี้
โอ้ย ดูครับโจแหลมต้องเปิดเกมแล้ว แหมรูปร่างสูงใหญ่ครับสูงใหญ่กว่าเราโจเอลกวงนะโอ้ย
โอ้ ยโดนเหมือนกันครับอ้าวแล้วครับมาแล้วครับ ไม่แน่จริงไม่ได้แชมป์โลกแล้วครับรายนี้เจ้าแหลมศรีสะเกษนวดแล้ว ตีหน้ายักษ์ขู่เลย
อ้าวนะห้างเชิดชัยยังอยู่นะครับแหมเพิ่งเห็น 5,000 บาทไปเลยเอาน็อก
หล่นไม่หล่นอ้าวโดนสวนโดนสวนอย่าพึ่งอย่าพึ่งโดนเหมือนกันนะครับอย่าประมาทครับเรื่องของหมัดมวย
ยกเนี้ย
ออกจากประเทศใหม่ๆเราก็ไม่เห็นทรงนะครับ แต่รูปร่างดีมากครับฟิลิปปินส์รายนี้
โอ้โห สูงยาวหน้าตาดีนะครับแต่เดี๋ยวดูครับเจอศรีสะเกษ
โอ้โหมวยมันมวยสนุกกรรมการวรศักดิ์กรรมการโด่งก็สนุกไปด้วยครับ ต่อยกันค่อนข้างจะใสสะอาดนะครับไม่มีลูกตุกติก อ้าวโอ้ยเมาครับขาสั่นเลยครับซ้ายซ้าย
ลงหรือเปล่า
3 เมตร4 เมตร5 เมตรจัดไป
เอาจัดไปครับ โอ้ยังไม่ลงครับ ลำตัวอีกขึ้นบอลขึ้นบอลรอดไหมอยู่ไหมรอดไหมเอา
รับรางวัลพิเศษแน่ครับ กรรมการโดกขวางเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โหรับเละเลยครับ
โอ
ศรีสะเกษรับ้เละครับ เด็ดขาดมากครับ
ในห้างเชิดชัยครับ
โอ้โหดูครับ
โดนเลยครับในห้างเชิดชัยเรา
เอาละครับไปพักชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันครับต่อเนื่องเลยครับ โอ้โหโดนหนักเลยครับ แม่นี่ครับวินาทีทองของเจ้าศรีสะเกษเจ้าแหลมครับแม่โค้ชป๊อปยิ้มร่าเลยครับ
นี่แหละครับแหมเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมนะครับ
โอ้โหดูครับ เด็ดขาดจริงๆครับเดี๋ยวคงได้ดูภาพช้าทันเกมครับนี่ครับโชคชัยพิสิทธิ์พุทธินันท์โค้ชยอดเยี่ยมมาแล้วครับซ้ายเบิกร่องนำทางไปก่อนครับหลังจากนั้นครับซ้ายผ่านตลอดครับไม่เจออะไรเลยครับดูครับหมัดล้วนๆไม่มีสารเจือปนอย่างอื่นครับกำปั้นล้วนๆครับลำตัวแล้วก็สลับใบหน้าครับ นี่ครับชุดใหญ่ครับลงล่างก่อนครับแล้วตบด้วยขวาแล้วซ้ายอีกทีหนึ่งครับนี่ครับ 4-5 เมตรครับกรรมการโด่งอยู่ใกล้เหตุการณ์เรียบร้อยครับขวางเลยครับ